อานิสงส์ภาวนา ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราว ที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ หลวงพ่อหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเคยพูดเสมอว่า อุปัชฌาย์ข้าหลวงพ่อกลั่น สอนว่า ภาวนาได้เห็นแสงสว่างเท่าปลายหัวไม้ขีด ชั่วประเดี๋ยวเดียว เท่าช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ยังมีอานิสงส์มากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุ พวกเรามักจะได้ยินท่านคอยให้กำลังใจอยู่บ่อยๆว่า มันทำเข้าไว้ มันทำเข้าไว้ ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งภายหน้า เสมือนหนึ่งเป็นการเตือนให้เราเร่งความเพียรให้มาก การให้ทานรักษาศีล100 ครั้งพันครั้ง ก็ไม่เท่ากับนั่งภาวนาหนเดียว นั่งภาวนา100 ครั้งพันครั้ง กุศลที่ได้ก็ไม่เท่ากุศลจิตที่สงบ เป็นสมาธิเกิดปัญญาเพียงครั้งเดียว แนะวิธีปฏิบัติ เคยมีสุภาพสตรีท่านหนึ่ง มีปัญหาถามว่า นั่งปฏิบัติภาวนาแล้วจิตไม่รวมไม่สงบ ควรจะทำอย่างไร ท่านแก้ให้ว่า การปฏิบัติถ้าอยากเป็นเร็วๆ มันก็ไม่เป็น หรือไม่อยากให้เป็น มันก็ประมาทเสีย ถ้าเป็นอีกเหมือนกัน อยากเป็นก็ไม่ว่า ไม่อยากเป็นก็ไม่ว่า ทำใจให้เป็นกลางๆ ตั้งใจให้แน่วแน่ในกรรมฐานที่เรายึดมั่นอยู่นั่น แล้วภาวนาเรื่อยไป เหมือนกับเรากินข้าว ไม่ต้องอยากให้มันอิ่ม ค่อยๆกันไปมันก็อิ่ม ภาวนาก็เช่นกัน ไม่ต้องไปคาดหวังให้มันสงบ หน้าที่ของเราคือภาวนาไป ก็จะถึงของดีของวิเศษในตัวเรา แล้วจะรู้ชัดขึ้นมาว่า อะไรเป็นอะไร ให้มันทำไปเรื่อย อุบายวิธีทำความเพียร ครั้งหนึ่งที่ได้สนทนาปัญหาธรรมกับหลวงพ่อ ท่านเล่าให้ผู้เขียนฟังว่า เขามาถามปัญหาข้า ก็ตอบไม่ได้อยู่ปัญหาหนึ่ง ผู้เขียนเรียนถามท่านว่าปัญหาอะไรครับ ท่านเล่าว่า เขาถามว่าขี้เกียจปฏิบัติ จะทำอย่างไรดี หลวงพ่อหัวเราะก่อนที่จะตอบไปว่าบะ ขี้เกียจก็หมดกันก็ไม่ต้องทำสิ สักครู่ท่านจึงเมตตาสอนว่า มันทำเข้าไว้มันทำเข้าไว้ ถ้าขี้เกียจให้นึกถึงข้า ข้าทำมา50 ปี อุปัชฌาย์ข้าเคยสอนไว้ว่า ถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำ วันไหนเลิกกินข้าวนั่นแหละ ถึงไม่ต้องทำ ควรทำหรือไม่ ครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์หลวงพ่อผู้สนใจทำปฏิบัติกำลังนั่งภาวนาเงียบอยู่ ไม่ห่างจากท่านเท่าใดนัก บังเอิญมีแขกมาหาศิษย์ผู้นั้นแต่ไม่เห็น ก็มีศิษย์อีกท่านหนึ่งเดินเรียกชื่อท่าน ผู้กำลังนั่งภาวนาอยู่ ด้วยเสียงอันดัง และเมื่อเดินมาเห็นศิษย์ผู้นั้น กำลังภาวนาอยู่ ก็จับแขนดึงขึ้นมา ทั้งที่กำลังนั่งภาวนา เมื่อผู้นั้นห่างไปแล้ว หลวงพ่อท่านจึงเปรยขึ้นมาว่า ในพุทธกาลครั้งก่อน มีพระอรหันต์องค์หนึ่งกำลังอยู่ในนิโรธสมาบัติ ได้มีนกแสกตัวหนึ่งบินโฉบผ่านหน้าท่านพร้อมกับร้องแสกแสก ท่านว่านกแสกตัวนั้นเมื่อตายแล้วได้ไปอยู่ในนรก แม้กับนี้พระพุทธเจ้าผ่านไปได้พระองค์ที่สี่แล้ว นกแสกตัวนั้นยังไม่ได้ขึ้นมาจากนรกเลย ทัศนะต่างกัน การมาอยู่ด้วยกันปฏิบัติด้วยกัน มากเข้าย่อมมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเป็นธรรมดา ตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาอยู่ ทิฏฐิความเห็นย่อมต่างกัน ขอให้เอาแต่ส่วนดีมาสนับสนุนกัน อย่าเอาเลวมาอวดกัน การปรามาสพระก็ดี การพูดจาจาบจ้วงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือท่านที่มีศีลมีธรรมก็ดี จะเป็นกรรมติดตัวเราและขัดขวางการปฏิบัติธรรมในภายภาคหน้า ดังนั้นหากใครทำความดีก็ควรอนุโมทนายินดีด้วยแม้ต่างวัดต่างสำนัก หรือแบบปฏิบัติต่างกันก็ตาม ไม่มีใครผิดหรอก เพราะจุดมุ่งหมายต่างก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เช่นกัน เพียงแต่เราจะทำให้ดี ดียิ่งดีที่สุดเท่านั้น ขอให้ถามตัวเราเองเสียก่อนว่า แล้วเราล่ะถึงที่สุดแล้วหรือยัง อุเบกขาธรรม การอยากชวนคนมาวัดมาปฏิบัติให้มากๆโดยลืมดูพื้นฐานจิตใจของบุคคล ที่กำลังจะชวน ว่าเขามีความสนใจมากน้อยเพียงใด หลวงปู่ท่านบอกว่าให้ระวังให้ดีจะเป็นบาป เปรียบเสมือนกับการจุดไฟไว้ตรงกลางระหว่างคนสองคน ถ้าเอาธรรมะไปชวนเขา เขาไม่เห็นด้วย ปรามาสพระธรรมนี่ ซึ่งเป็นธรรมของพระพุทธเจ้าก็เท่ากับเรา เป็นคนก่อ แล้วเขาเป็นคนจุดไฟ บาปทั้งคู่ เรียกว่าเมตตาพาตกเหว หลวงปู่ได้ยกอุทาหรณ์สอนต่อว่า เหมือนกับมีชายคนหนึ่ง ตกอยู่ในเหวลึก มีผู้จะมาช่วย คนที่หนึ่งมีเมตตาจะมาช่วย เอาเชือกดึงขึ้นจากเหว ดึงไม่ไหวจึงตกลงไปในเหวเหมือนกัน คนที่สอง มีกรุณามาช่วยถืออีก ก็ตกลงเหวอีก คนที่สาม มีมุทิตามาช่วยดึงอีก ก็พลาดตกเหวอีกเช่นกัน คนที่สี่สุดท้ายเป็นผู้มีอุเบกขาธรรม เห็นว่าเหวนี้ลึกเกินกว่ากำลังของตนที่จะช่วย จึงไม่ได้ทำประการใดๆ ทั้งๆที่จิตใจก็มีเมตตาธรรมที่จะช่วยเหลืออยู่ คนสุดท้ายนี้จึงรอดชีวิตจากการตกเหวตาม เพราะอุเบกขาธรรมนี้แล เรารักษาศีล ศีลรักษาเรา ศีลเป็นพื้นฐาน ที่สำคัญที่สุดในการปฏิบัติธรรมทุกอย่าง หลวงพ่อมักจะเตือนเสมอว่า ในขั้นต้นให้หมั่นสมาทาน รักษาศีลให้ได้ แม้จะเป็นโลกียศีล รักษาได้บ้างไม่ได้บ้าง บริสุทธิ์บ้างไม่บริสุทธิ์บ้าง ก็ให้เพียงระวังรักษาไป สำคัญที่เจตนาที่จะรักษาไว้ และปัญญา ที่คอยตรวจตราแก้ไขตน เจตนาหังภิกขเวสีหลังวัฏามิ ท่านว่าเจตนาเป็นตัวศีล เจตนาหังภิกขเวปุญญังวัฏามิ เจตนาเป็นตัวบุญ จึงขอให้พยายามสั่งสมบุญเอาไว้ โดยอบรมศีล ให้เกิดขึ้นที่จิตเรียกว่าเรารักษาศีล ส่วนจิตที่อบรมศีลดีแล้วจนเป็นโลกุตระศีล เป็นศีลที่ก่อให้เกิดปัญญาในอริยมรรคอริยผลนี้ จะคอยรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติมิให้เสื่อมเสีย หรือตกต่ำไปในทางที่ไม่ดีไม่งามนี่แลเรียกว่าศีลรักษาเรา จะเอาโลกหรือเอาธรรม บ่อยครั้งที่มีผู้มาถามปัญหากับหลวงพ่อ โดยมักนำเอาเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน สามีภรรยา ลูกเต้า ญาติมิตร หรือคนอื่นๆมาปรารภให้หลวงพ่อฟังอยู่เสมอ ครั้งหนึ่งท่านได้ให้คติเตือนใจผู้เขียนว่า โลกเท่าแผ่นดิน ธรรมเท่าปลายเข็ม ซึ่งต่อมาท่านได้ให้ความหมายว่า เรื่องโลกมีแต่เรื่องยุ่งของคนอื่นทั้งนั้น ไม่มีที่สิ้นสุด เราไปแก้ไขเขาไม่ได้ ส่วนเรื่องธรรมนั้นมีที่สิ้นสุด มาจบที่ตัวเรา ให้มาไล่ดูตัวเอง แก้ไขที่ตัวเราเอง ตนของตนเตือนตนด้วยตนเอง ถ้าคิดสิ่งที่เป็นธรรมแล้ว ต้องกลับเข้ามาหาตัวเอง ถ้าเป็นโลกแล้วจะมีแต่ส่งออกไปข้างนอกตลอดเวลา เพราะธรรมแท้ๆ ย่อมเกิดจากในตัวของเรานี้ทั้งนั้น เคยมีผู้ปฏิบัติกราบเรียนธรรมหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับ ขอธรรมะสั้นๆ ในเรื่องวิธีปฏิบัติเพื่อให้กิเลสสามตัว คือโลภโกรธหลงหมดไปจากใจเรา จะได้ทำอย่างไรครับ หลวงพ่อตอบเสียงดังฟังชัด จนพวกเราในที่นั้นได้ยินกันทุกคนว่า สติ
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องครูกลด สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ